สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสามอครับ
ทีมงานบ่าว3ออีกแล้วครับมื้อนี้ ไปตกปลามาครับได้ปลาตะเพียนว่าสิมาก้อย เชฟ อาร์ตเฮาครับบ่าวสุรส ลูกครึ่งญี่ปุ่นนะครับเบิ่งวิธีอันเพิ่นแล่ปลา แล่ปลาบ้านคนญี่ปุ่น เปลี่ยนมุมครับจังสิเห็นนะครับ แน่นอนว่าไต
แซ่บคือเก่าเหรอครับเขา
แซ่บครับ
เฮ็ดดีแต่ว่า
นั่นนะโอ้ยวันสั่งตรงมาจากญี่ปุ่นครับวิธีชำแหละนี่ ไปไกลๆครับ เนื้อแทบบ่เหลือติด กระดูกเลยครับ
คือเฮ็ดดีแท้ คือเฮ็ดดีแท้เพื่อน
ใครอยู่
ผู้ใดสอน
พอเข้าใจฮะ
อันสอนให้ตอนแรกๆเลยนี่สอนหาเฮ็ดใหม่ๆนี่มันไผสอน
จื่อเอานำ ยามแม่เพิ่นคั่วนั่นแหล้ว
ยังสิเคยเมียดเคยลุยใส่มือมานี่
บ่
ลองแนวหยังสาธิตให้พี่น้องเฮาเบิ่งแหน่
แต่ว่าคันเฮ็ดดูๆนี่มันก็สิชินไปเองแม่นบ่ มันสิเป็นสิคล่อง
อืม
ถือมีดปาดดูๆก็สิบ่เจ็บครับเซาเจ็บเจ็บดูๆนี่ลืมไป
คั่วปลาซอยแม่ใหญ่แต่น้อยเพิ่นพาเฮ็ดก็จื่อเอา
เฮ้ยเซียน
นี่ผักกัด ผักหยังนะครับ
เอาครับ
กัดทีหลัง ผักหยังเนี่ยผักหยัง
นี่นั่นพี่น้อง
นี่ผักอิหยังวะจำชื่อบ่ได้คือจั่งอั่น เงี่ยงปลา เงี่ยงปลาเข็งรึหยังนี่ล่ะ
บ่
กับอีกอันหนึ่งอั่น
ซื้อผักมาเหี่ยงมาเข็งปะนะ
เขาเจ้าว่าผักลืมผัวพะนะ
นี่บ่
เออ
มันสิลืมวิธีใดวะ
ภาษาโคราช
ก็สิบ่แซ่บโพดบ่
โอ้พริกคืองามเลยอยู่สวนไหนเนี่ย
ลูกโดดลูกโดดครับ ที่เด็ดก้อยปลา
สวนมะยนบปะเนี่ย
ขาดบ่ได้ครับลูกโดด เป็นผมเผ็ดนี่ นิ้วเฮียเลยครับ ลุย ติดมือของ ปลาคือมีเลือดนี่ช่วง
เลือดปลาบ่สิว่าบ่แม่นนี่เลือดปลาเลือดคน
อืมไปถ้าต้ม
เศษศาสตร์อารยธรรมครับ เนียนครับ เนื้อปลาเบื่อครับ
อันปลานิลธรรมชาติบ่น่ะตัวใหญ่ดี
มันปิ้นก็ตกมาจากบ่อเดียวกันครับ
ตัวใหญ่ดีเนาะ
แซ่บ ต้มครับปลานิลเมนู
บ่ย้านมีดทางมือแต่ว่าตอนมันคม
อ๋อ มันก็มีเทคนิคของ เอียดอยู่เนาะเอาสิไปทางหยังได มีดเขาๆมันก็จัดโดดแหล้วเนาะ จัดใส่ปลาเด้บ่ระวังก็ใส่มือคือกัน
ถือมือคนแห้งเขาคักดิ
มีดดวงนี้มันสำคัญอีหลี เพราะว่า ผู้ใดบ่ระวังนี่มันก็ ปลายมันนี่แหล้วมันอันนี้มันสิใส่มือ
บ้างมันจะหนึ่งปลาติ
อืม
บางอยู่ใส่น้ำแน่จังน้อย ที่อุ้มเลือด ตัดกลางครับตัดกลาง
อันนี้เป็นหยังคือต้องบังที่ก่อเฮ็ดให้มันเป็นหยังก่อ
ก้างมันขาดเวลาเรากินมันจั่งบ่ ปักจั่งบ่ อั่นคาคอคันเราบ่บั้งนี่ก้างมันบ่ขาด มันก็สิ กินยาก เวลาเรากินมันสิ บั้งถี่ถี่มันสิกินง่าย
เพราะว่าปลานี่ก้างมันหลายติ
แม่นปลาตะเพียนมันก้างหลาย คันเราบ่บั้งนี่มันสิกิน ยากเลยล่ะ
ที่เท่าใดนี่แฮ่งขาดดีบ่ก้าง
แม่นก็บ่ได้ถี่บักรุ่นว่าฟักล่ะก็ถี่พอให้ก้างมันขาดนี่ล่ะ
กำลังสิเล่นอยู่เรื่องอย่าง มักทีคือว่าฟักว่าสิว่า
สิรุ่นนั่นก็ ฟักเอาเท่านั้นแหล้ว
พี่เพื่อน ทันได้เว้านั่นน่ะ จับมีดดวงใหญ่แต่บัดนี้
นี่ โล80บ้านโล90
โอ้ตัวใหญ่ดีเนาะ อันนี้สิต้มแล้วเนาะ
ต้ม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 สม
แม่น หั่นสี่ก็พอแล้วเนาะ โอ้ย คาวปลา
ใจเย็นใจเย็น เราจะหาของนั้นแก้ข้าวให้ ใส่เนี่ยบ่เนี่ย
ใส่บ่ใส่ก็สิเก็บแหล้ว
บ่ใช่ดอกว่า
ฮะ
บ่ใช่ดอก ขวดน้อยเดียวนึง คือไหน
เอาคั่วมันข้าว เอามาแกะข้าวของพ่อคั่ว
เอาแก้วนั่นไปล้างกันนะ แก้วที่มันแตกได้ไหม
มีเกี่ยวที่มันแตกเลย
แก้วนี่นะแต่ว่านี่เฮ็ดแล้วนี่
โอ้
เออ
บัดได
กูเอิ้นยังไง กูก็เอิ้นแก้วที่มันแตกได้แล้วเนาะมึงลองดึกแก้วสแตนเลสลงพื้นเบิ่งมันบ่แตกแล้วแต่มันสิ
โอ้เจ้าพลาสติกแตกได้หรอ
แม่น
โอ้ไม่บาดไป
โอ้เฮ็ดงามปานอยู่ตลาดได้บัดนี้ แสดงว่า เคยเป็นพ่อค้าเก่าเด้นี่แม่นบ่หรือจั่งใด
ยังอยู่ไก่เปล่า เอาฝากด้วยบัตรเนียน พูดรับหน้าที่ตัว ต้มใส่บักกอกเนาะป่าเนาะ
มันบ้านเฮากันสิ
ออกมาแจไว้จัก2-3หน่วยก็ได้
ว่างถามกันเลยเนี่ย โอ้ยแรงเนาะเฮียผมปล่อยงัวว่าเสียงเคียง เป็นบ่ทางกัน กระไส
บ่
บ้านไปถามแล้ว
ว้ายก้อยงัวบ่เฮียนได้ยินเสียงเคียงถามเนี่ย
เฮ็ดหยังกินเนาะเฮียนนี่คือได้ยินเสียงเถียงโลด
สมัยเหนือล่ะแพงนะ ว่าซุมื้อนี้เซาถามแล้ว ก็ฟักหมูกับฟักปลาซุมื้อ เนื้อกินรู้บ่ได้ครับแพง
บางที่มันขายแพงจนเกินไปเด้อบางที่
ก้อยปลาแล้ว สุดยอดแล้ว
เอามีดลอง มีดบางดวงนั้นมาเนี่ย
ครับปลา ฟากไปเมื่อกี้ครับ เรียบแล้วมาคั่นหมักนาวครับเอาน้ำเข้าปลา
แต่เก่าเรา
คันมีมดแดงบ้านเฮาก็
ใส่มดแดงครับแต่ว่า
ใส่มดแดงครับ
มันหาบ่ได้ ในการคั้นใส่มดแดงมันสิดีแต่ว่าบักนาวก็ใส่แทนกันได้คือกัน พอไป
พอแล้ว
สิข้างหม้อนะ
บีบน้ำมะนาว คั้นน้ำข้าวเปล่าครับไปก้อย ได้ นาวกับแก้ขัดครับแต่ว่า คันอยู่บ้านกับมดแดงแล้วดี โอ้หอมมะนาว โอ้กะว่ามัน ให้มีน้ำ ออกครับคันใส่บักนาวหน่อยก็ กดมันบ่พอก็ มันสิ น้ำข้าวปลามันสิบ่ออกนะครับต้อง ใส่หลายหน่อยบักนาว
นะสำหรับผู้ที่อยู่หอพักหาหมดแดงบ่ได้ก็บักนาวนี่ล่ะมัน โอเคแล้ว
ใส่เกลือนะครับ
บักนาวมันมีกรดอิหยัง
จักเดียวล่ะกด
กรดยูริกคือกรดซัลฟิวริกวะ แม่นบ่กูมั่วไหม
ปึกเคมีอย่ามาทำ เนี่ยต้องคั่นกับบีบเบิ่งครับมีน้ำออกบ่ครับ นี่ครับมีน้ำออกแล้วเป็นน้ำข้าว ที่ว่าใส่ได้อะครับบักนาวเราพอแล้วซ้ำ
ออกแล้วบ่
ออกแล้ว
บ่ใส่ยังไง ใส่เบิดล้นบ่กระเทือน
เสียน้ำใจผู้ปาดบักนาวบ่
ใส่เบิดเลย เทือน
ท้องห้องแล้ว โดนๆกินครับก้อยปลากินดูบ่ดี
แหละ
<laughs> อาทิตย์ละเทื่อ2 อาทิตย์เทื่อนึง
ถือว่าหลายนะ
จั่งใดก็บ่เบื่อเลยครับก้อยปลา
กินดูกับ <laughs> ขี้กระตือครับตัวหารหลาย
บ่ดีดอก บ่แนะนำครับ
พยาธิใบไม้ในตับ
แต่ว่าก็
แต่ว่าเราก็มีแนวแก้กินแมงกินนู่นลงไปมันไปกินใบไม้ เอาใส่นี่เด้อ
ถึงแล้วครับ คั้นน้ำข้าวออก นี่ครับแล้วก็ เยี่ยวเบิ่งครับที่ว่าใส่ได้แล้วเป็นผงแล้วเนื้อปลา ผ่านครับ น้ำที่คั้นออกก็ อย่าถิ่มนะครับ ไปต้ม
ใส่หม้อต้ม
ใส่หม้อต้มครับ สูตรบ้านๆเฮานี่นะครับพ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดมา
พี่มาพี่ เอ้ยมวยปะกว่าสามมวยพ่อมึง
อืมอืม
เอาว่า ตาเส้นเลย
ครับ ปลานิ่นกับซุ่มกลางเราก็เอามาต้มปลาใส่บักกอกแบบบ้านๆครับ บ้านเราก็ธรรมดาเราก็สิใส่บักขามบักนาวเนาะแต่ว่ามื้อนี้เราเฮ็ดแบบบ้านเราใส่บักกอกครับ มันสิออกหวานบักกอกนะ ส้มแล้วก็หวานบักกอก ปลาใส่ครับน้ำเดือดแล้ว นี่ ครับ ซุ่มกลางมันนี่เอาแล่ออกแล้วอย่าไปทิ่มนะครับเอามาต้มเป็นน้ำซุป นี่คืออันน้ำจากที่เราคั้นออก จากปลาเมื่อกี้เราเอามาใส่ มันสิเพิ่มความนัวแล้วก็ความเปรี้ยวครับความเปรี้ยวจากบักนาวกับความนัวจาก ปลาที่เราคั้นออกเราใส่ลงไปเลย น้ำมันสิขาวจันพาน สีขาว เราทาให้หม้อเดือด บัดนี้เรา รอหม้อเดือดครับรอหม้อเดือด รอหม้อเดือดจะข้าวเนาะ ต้มสุกแล้วก็นอนปรุง เดี๋ยวต้มปลา เป็นต้มปลา
เชฟอาร์ตเท่าครับ
น้ำขาวจานทาน น้ำขาวนี่มันเกิดจากอันเน่าน้ำคั่นอันนี้ไปใส่ด้วยครับ
น้ำคั่นปลาครับ
แม่มันสีขาวงามนวลตะเสียบ ต่อไปเราก็ผักลงผักอีตูผักหอมหอมเปรี้ลงไป เพิ่มกลิ่นหอม
โอ้ยุ่งกับไล่ลายดอก เป็นไงซิมไปรสชาติ
สุดยอด
ต้มปลาน้ำขาวจันพัน
ทานครับเอา ชิมกันนะข้างนั้น ว่า
ซิมเนื้อซิมเนื้อ
ตัวท่านผู้ชม
อ๋อคนก้อยคนก้อย เบาชูรสครับฉายาเพิ่น ฉายานี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย เบิ่งห่อผงชูรสนะครับ อุ่นใจ ซื้อห่อน้อยมาเครียดให้หมู่นะครับ เพราะอยากเมาเป็นสอบมาให้
โอ้ลืมเอาผักไปล้างด้วย มีสารพิษ
โอ้ยพริกแดงสะใจครับ
ได้ก็
พริกขั่วครับ ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว ข้าวคั่วควรคั่วเองนะครับบ่ได้ซื้อจากตลาดเพราะว่าเราซื้อจากตลาดมันสิบ่หอม
มันบ่หอมครับ ว่ามันห้ำครับซื้อจากตลาด
แม่นมันมุนเกินไปและสิ่งที่ขาดไม่ได้ ผงชูรส กับผู้กินหน่อยก็อย่าว่ากันนะครับเนาะ กบไว้กัน
บางคนบ่มักครับ ว่าแบบ
กับอันเราบ่ใส่มันก็
ขาดอะไรสักอย่างครับกิน
แม่นครับก็บ่แซ่บเลยครับ
เรื่องแล้ว มันก็บ่ดีปานใดดอกครับแต่ว่า บ่ใส่มันก็บ่นัวนะ
ใส่หลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับ
แล้วแต่คนมักบ่มักครับ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่บ่ใส่ก็ได้แต่ว่า ฉายาบ่าวชูรสขาดบ่ได้ครับ
แม่นครับอยู่บ้านบ่ใส่แต่มาเขา
โอ้ยก็เว้าไปเนาะ
ซิมถึงมันแซ่บสมจริงเว้ย
บ่าวดอนไว้เฮาอยากชิมน้ำซุป ต้มปลา
หาว่าคุย
น้ำขาวจันพานดี เป็นจั่งใด
หอมบักกอกดีอยู่
อันนี้เป็นพระเอกครับก้อยปลา ต้มปลานี่เป็นนางเอกของมื้อนี้
แซ่บอยู่ แซ่บแบบแซ่บเว้ย
เมนูบ้านๆเนาะครับ มัน ก็สิไปตกปลานี่ก็ ซื้อตลาดมาสดเนาะ
แม่น
เอามาจากเขื่อนกับทั่วสิมาฮอดไหมมันตายเลยไหมครับ
มันบ่ได้ เขาเอิ้นว่าหยังล่ะกินข้าวมันบ่ได้นะ การ
มันบ่ได้โอรสบ่
ความสด
โอ้แม่นอรรถรสซั่นเนาะ
แม่น
โอ้มีเล่นมุก5 บาท10 บาทก็เล่นได้ครับเบาตายเฮานี่
แม่นว่าแซ่บ
โอ้อันนี้มันเปรี้ยวๆคนยากมันใหญ่โพด
โอ้เสียงจามมัน ทางบ้านผมสิว่าเคี้ยวเลยครับจามมันสิ
อันคนโดนๆนี่บ่มันหยังเด้เพราะว่าเราต้องให้มันเข้ามัน คนยากนะเปลี่ยนแนวคนได้เด้อ มันเป๋โพดแหมมันใหญ่หน้าใหญ่หลัง
เชฟเฮาบ่ส่วงครับ เปลี่ยนแนวใส่
น่ะ
มักจอบคือบ่คนใส่ครก
จอมโพด คนยากนะแม่นว่า
โอ้ย
ใช่อันนั้นใช่ไหม
เดี๋ยวซิมกัน น้ำแหนมนะ
มันนัวพอดีแหละแต่ว่า
ครับ
ขาดส้มจักหน่อย
มือนี่แหละครับมันจังถึง
นี่มันต้องซีบใส่กับผักนี่
ขาดส้มบ่มันพอดีแล้วขาดหยัง เอานี่
แม่นน้ำปลาครับบักนาวจักหน่อย พอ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 
สิรวมไปเรื่อยมั้งมึง
จักเปียงเนาะ
อืม
ปรุงตอนนั้นสิ
โอ้เตรียมพักถ่าละทั้งหนึ่ง แล้วโฟกัสผักเตรียมถ่าแล้วด่าเสียม
ไม่แตกเลยว่าหมาย
เอาบาดมา โอเคเราใส่ผักแล้วก็เอาเลย เอาโลดมาเนี่ย
ซอยเตรียมไว้แล้วครับกับลูกโดดห้องขาไปเลย โดด หั่น แบนครับ
ย่ำได้ตัวสิบทิมเนี่ย
เอา พอดีก็ใส่ผัก
ห่างพักไปถ่าเลย เป็นไง
เดี๋ยวรสชาติพอดีไป
โอเคพอดีครับ
ใส่ผัก
นะใส่ผักด้วยบาดนี่
กับลูกโดดครับตามลงไป หาพระเข่าทนตัวเข้ามาเนี่ย
เรียบร้อยครับ ใบขวา
เมนูหลักข้าวก้อยปลาครับพระเอก
ตักใส่จาน
เสียบเสียบเสียบ
จานเก่าแล้วเนาะ
ท้องห้องแล้วครับตอน
โอ้โอ้
บ่ดีต่อสุขภาพปานใดครับแต่ว่าก็อดใจบ่ได้
ใช้รอบเดียวเลยบ่
บ่ล่ะตัก
เอ้า
ตักต้มเนี่ย
ต้มต้มต้มตักต้มถ้วย
ครับ สิ
โอ้ ท้องห้องแล้วครับ ดูเขาแห้งมือ ต้มปลานิ่นครับ ตกมาวังแรงครับ ไปกับบ่าวชูรสบ่าวตายติดธุระ นี่ โอ้ยุ่งก็พอยุ่งเด้อ
แล้วบัดนี้
เอากินเขา
แต่ว่าก็ยิ่งดอกยุ่งโคราชเอิ้นกินข้าวน้ำก็บ่กินเนาะ
เรื่องมาต้ม
แต่เลือดข้นเลย ต้มปลาใส่บักกอกไม่บักกอก
เรากินเขา
น้ำลายซอแล้วครับจังหวะนี้หิวข้าว ตาลาย
เสื้อระเปียบกวางไหม กินเปียวกวางกับนี่แซ่บเด้
บ้านผู้เฒ่าเขานะครับบ่าวชูรสเฮา
มัน
กินข้าวกับบักกอกกินเป็นโอ้ยยอม
เปียวกวางที่นั่นตัวนึงแซ่บ
เนี่ย น้ำซุปนะขาวจ้านมัน ครับ เทน้ำซุป โอ้โลโลโล
เอาแล้ว
แม่ง
โอ้บ่สุภาพเลยแม่มึง
ปากลงปาก
หลักลันครับบ่ถือว่าซ่าเนาะ
น้องเต่านี่
เมนูเราครับมื้อนี้ บ้านๆนี่นะครับ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปกัน
เอาถ่ายบ่ว่ากัน